โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับช่อง PR Traone นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว ไอ ดี มีหัวบาวันนะครับผมแล้วก็กากไฟหมัดโลกันนะครับผมเสื้อดีโอ้โหโคตรดีนะครับผมไปะเดี๋ยวเราไปดู ปืนกันก่อนนะครับผมก่อนที่จะมาดูชุดเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวตัดมาที่ปืนนะครับผม ทางด้าน เอ็ม โฟร์ นะผมก็จะมีประมาณนี้นะผมมีทางด้านของเป็นตัวอัพนะครับผมตอนนี้เป็นเวลสามแล้วแล้วก็ เอ เค นะผม เอ เค ก็จะมีเป็นตัวอัพเหมือนกันแล้วก็ตัว Evo นะผมหนึ่งตัว เอ เค มังกรขาวก็มีนะชากาครับผมก็จะมีประมาณนี้ สำหรับสกรานะผม กอชานะผมก็จะมีทางด้านของ skin หิมะนะผมอัตราการยิงสองเนาะฟาร์มานก็ ประมาณนี้ อ่าจะมีตัวนี้แล้วก็สายฟ้าแล้วส่วนตัวชอบสายฟ้าแล้วก็บวกระยะด้วยแล้วก็ เอ็ม เอ็กซ์ แปด นะผม มีทางด้านของตัวละตัวลั่นสองนะผมเนี่ย อ่าแล้วก็ เอ เอ็น เก้าสี่ นะผม เอ เอ็น เก้าสี่ มีตัวเป็นอ่าเป็นตัวอัพนะผมอันนี้คือเวลสี่แล้วเนาะอัตราการยิงสอง damage หนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็น ว่าอัตราการยิงแล้วก็บวกระยะหนึ่งนะครับผมแล้วก็พาร์ทมาก็จะประมาณนี้ส่วน เอ ยู จี ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม เอ ยู จี ซี อาร์ เจ็ด นะครับหรือว่า เอ ยู จี ของโคโน่นั่นเอง ตัวนี้ก็จะมีค่า stat อยู่ที่อัตราการยิงสองแม่นยำหนึ่งลดระยะลงนะครับผมแล้วก็พาราฟอร์นะครับผม อัตราการยิงหนึ่งแม่นยำสองจุดอ่าลด magazine แล้วก็คิงตันนะผมคิงตันจะเป็นตัวนี้ คิงฟ้าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ <laughs> damage หนึ่งความเร็ว reload สองลดความเร็วเคลื่อนที่แล้วผมแล้วก็ จี จี สิบ ซี จี จี สามสิบหกนะผมระยะสอง ความเร็ว reload แล้วก็ลด magazine ส่วนปืนไรเฟิลเสริมยิงนะผม ก็จะมีทางด้านของ เอฟ สิบสี่ ล้านสองนะผม เอ เค เอส จะเป็นตัวทองเนาะแล้วก็ เอส วี ดี ก็จะเป็นตัวนี้นะผมแล้วก็ Woodpecker เนาะ ผมว่าก็จะเป็นตัวทองนะผมตัวนี้นะ damage สองแม่นยำหนึ่งลด magazine นะผมแล้วก็ เอ ซี แปดสิบ ก็จะเป็นตัวนี้นะผมแล้วก็ตัวนี้ด้วยเนาะ อ่ะปืนกลนะผมก็จะประมาณนี้ นี่ นี่นะผมแล้วก็ปืนกลมือเนาะ ยู เอ็ม พี ก็จะประมาณนี้นะผมแล้วก็ เอ็ม พี ไฟว์ วี เอส เอ็ม พี สี่สิบ พี เก้าสิบ ซี จี สิบห้า ทอมสันแล้วก็วีเตอร์ แม็กสิบ นะผมแล้วก็บอนสันซองก็จะประมาณนี้ผมมีซองอีโวอยู่นะสีเขียวแล้วก็สเปซก็จะประมาณนี้ส่วนซองก็จะมีซองซองก็จะมีทางด้านของโค้งม่วงนะผมแล้วก็ แม็กเจ็ดก็จะประมาณนี้ซองแล้วก็ตัวนี้จะเป็นมีซองลั่นสองนะผมจอเกาะสองความเร็ว reload หนึ่งลดระยะนะครับผม ตัวนี้เป็นซอง มีจีเมานะครับผม เมทัล กาอะไรวะการูลูมอน พาวเวอร์นะผมอ่าตัวนี้เป็นตัวที่ออกมาล่าสุดนะผม บวกเจาะเกาะแล้วก็ความเร็ว reload โอ้โคตรโกงแล้วก็ snipe นะผมก็จะมีทางด้านของ snipe ของ อ่า snipe ไหนวะ snipe ปีกนกนะครับผมตัวนี้นะ assassin เนาะ นี่นะครับผม แล้วก็เป็ดเคก็จะเป็นตัวนี้เนาะ นี่ ก็ เอ็ม เอ เอ็ม แปดสอง บี ครับผม Barrett ก็จะประมาณนี้ นี่ก็ เอ็ม สองสี่ เนาะ อาวุธปืนพกก็จะมีไหมนะ Desert ก็ขึ้นรูปนะครับผมแล้วก็ เอ็ม หนึ่งแปดแปดสาม เอ็ม ห้าร้อย ปืนคู่ แล้วก็ปืนอันนี้นะครับผมไม่รู้ชื่อมันอาวุธประชิดก็จะประมาณนี้ผมกระทะเนาะ แล้วก็มีดพระ ไม้เบสบอลคาตานะเขี้ยวหมัดนะครับผมหมัดมีหนึ่งเนาะหมัดแล้วกันแล้วก็ ice wall นะครับผม ระเบิดทั้งหมดมีห้าสิบสาม ice wall มีสามสิบเก้าผมนี่อื้อ ice wall รูปแมวเนี่ยแล้วก็ นี่ไงคือสวยไหมล่ะนี่ ice wall เยอะมากครับ นี่นะครับผม ice wall เนาะ นี่นะครับผม สำหรับ ice wall ระเบิดควันไม่มี skin นะแล้วก็ระเบิดจะประมาณนี้ นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะผมมาเดี๋ยวเราไปดูคอลเลกชันกันต่อนะครับผม คอลเลกชันอ่าเฮ้ยเน็ตไม่เน็ตไม่ดีหรอเฮ้ยเน็ตไม่ดีจริงด้วยวะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผมเน็ตไม่ค่อยดีเนาะ โคตรน้อยใจเลย อ่าคอลเลกชันนะครับผมกระเป๋าโก้ คืออุ้ยเป๋าตายฝาถือว่าโคตรดีเลยนะ นี่นะผมสำหรับกระเป๋าเนาะ อุ้ยเน็ตไม่ค่อยดีมันมันหมุนอย่างเงี้ย นี่ผมอุ้ยเป๋าเป๋า แรงเก่าก็มีนะผมนี่เป๋าดาบ เป๋ามังกรเอ้ยเป๋าของอันนี้ก็มี นี่ก็มีนะผม อ่า แล้วก็กองศพก็จะประมาณนี้ เอ้ยเป็นกล่องศพนะครับ ง่วงนอนหน่อย <laughs> นี่นะครับผมกล่องศพเนาะแล้วก็ร่มนะครับผมอันนี้เป็นหลายคนก็อาจจะรู้จักนะครับผมอ่าสกายไดที่อยู่เคียงข้างเครื่องบินนะครับผมเวลาลงก็จะได้ประมาณนี้ นี่นะครับผม อันนี้คือตอนที่เราอ่าใช้ความเร็วในการลงพื้นนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้ถ้าอยู่เครื่องข้างเครื่องบินนะครับผมก็จะเป็นท่านี้ครับท่าเดินเนาะ แล้วก็ airboard นะครับผมรูปภูเขาไฟเนาะ นี่ครับผมสำหรับ airboard เนาะ <coughs> airboard ก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็ท่าทางนะผมท่าทางก็จะมีท่าขี่รถเนาะขณะวิ่งได้นะผมแล้วก็ท่าเหยียบลูกโป่งท่าหัวใจ ประมาณนี้นะผมท่าทางเนาะนี่ ท่าเซลฟี่ก็มีนะผมท่าธรรมดาก็มีนะ ท่าทางก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับไอดีเนี่ยเยอะอยู่แล้วก็เปิดตัวสองนะครับผม ตัวนี้นะ skill พิเศษไม่มีนะผมท่าทางพิเศษไม่มีโปรไฟล์จะประมาณนี้ตัวนี้เป็นเสื้อ จี จี นะครับผม อ่า อันนี้นะผมก็ skin แมคคาเรนเนาะสอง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 คันเลยนะนี่ อ่ามอไซค์ก็เป็นของทางด้านของคอปด้ารถว่ายน้ำจิ๊บก็กระบะ บิ๊กฟูนะครับผมบิ๊กฟูจะมันแล้วก็ตุกๆเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูชุดกันต่อ ชุดนะครับผมก็ประมาณนี้ หัวหลักก็จะมีทางด้านของหัวบาวันนะครับผมปัดเป้ แล้วก็ ซี อาร์ เจ็ด หัวบาวันสีสีเหลืองเนาะแล้วก็ ต่ายบาคิมนะผม นี่ แล้วก็อะไรวะเขาเขาเรียกหมวกฟางแล้วมั้ง <laughs> ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรวะ นี่แล้วก็ อ่า นี่นะครับผม สมองผู้ชายแล้วก็สมองผู้ชายก็จะประมาณนี้ เรื่อยๆเยอะๆนะผม นี่มีคาร์บอยด้วยเนาะ จะประมาณนี้สำหรับผู้ชายแล้วครับผม มีปัดไปสีนี้ก็มีนะ นี่ เนี่ยโหโบลิ่งก็มีแล้วก็หัวตัวนี้ก็มี ก็มีนะครับผม เสือมัมมี่ก็มีนะครับซุปเปอร์ไซย่าหัวไก่เออมีหมด ก็กากนะครับก็จะมีกากไฟแล้วก็กากขาวแล้วนี่ คล้ายๆเลยนะผม นี่ หัวตายก็มีนะครับ ไอ้เจอเกมซิกก็มีเนาะ ไอ้คาคาคาชิก็มีนะครับผม สำหรับหัวนะ แวนซีอาร์เจ็ดครับ ปิดปากคาวบอย นี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่ปิดปากนะผม แล้วก็ดวงตาก็จะประมาณนี้ครับ เชื่อนะผมทั้งหมดมีห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบหกตัวเนาะ มีเชือกเบอร์แปดแล้วก็สักสักอะไรวะสักมังกรอ่ะ สักมังกรรัตติการเออเชื่อเขาบอกว่าเชื่อ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผมผมโหลดทรัพยากรเดี๋ยวเน็ตมันกากมากๆเลยบอกเลย ไม่ค่อยน่าเอานะเน็ตเนี่ย อ่ะนี่เลยนะครับผม สวยๆนะครับผม นี่ปกติถ้าเราเปิดนี่ปะ อันนี้เราไม่ได้เปิดขั้นสูงแน่เลยเพราะว่ามันมันจะไม่เห็นมังกร แหนมาตรฐานใช่ไหมเนี่ย นี่นะครับผมถ้าเราเปิดขั้นสูงก็จะเห็นมังกรออกมาอย่างนี้เลยนะ นี่นะครับผมดูนะ เนี่ยโอ้โหโคตรสวยนะแล้วก็เบอร์แปดเสื้ออะไรเก่าเสื้อตำรวจแล้วก็ชุดอะไรวะเนี่ย เสื้อโครงกระดูกแล้วก็เสื้ออะไรวะ แฮกไม่เอาแล้วก็เอซุดเสื้ออะไรนี่คือมีสามตัวเลยนะ เอส สี่ เอส สอง แล้วก็น่าจะ เอส หนึ่ง หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแล้วก็เสื้อคอเต่าเนาะ เสื้อกากไฟเสื้อหัวประมาณแล้วก็อ่าอุ้ยเบ็ดหมด เสื้อตัวนี้ก็มีนะครับต่ายแดงก็มีนะ เสื้อ นี่ก็มีไม่รู้เสื้ออะไรนะนี่สีดำก็มี <coughs> สำหรับเสื้อนะผมนี่ประมาณนี้ สวยมากๆนี่สีนี้ก็มีสีนี้ก็มี นี่ก็มีนะครับผมแล้วก็เสื้อแดงๆเสื้อต่ายปลาคิม เสื้อมังกรทองนะครับผมตัวนี้ก็มี ก็อ่าเสื้ออะไรวะผมไม่แน่ใจว่าเสื้ออะไร <coughs> นี่เสื้อตัวนี้ก็มีครับเบอร์สิบแล้วสีสีลาย <laughs> เหมือนลายเพนอะ เออ มีเสื้อปลาฉลามก็มีนะผมใครที่ชอบของหลามของแรเนาะ แล้วก็กางเกงนะผมกางเกงก็จะมีตัวนี้แล้วก็เกงของคาคาชิแล้วก็เกงสายนะผมสีทองแล้วก็เกงตัวนี้ เกงปีกนกหรือเปล่าวะอะไรก็ไม่รู้สีปีกนกแล้วก็เกงสีทองเกงเล่นไลท์เกง ลีกนะผมก็จะประมาณนี้เนาะ สำหรับกางเกงผู้ชายนะผม นี่จะประมาณนี้เยอะมากๆเกงหมูเด้งก็มีนะเผื่อใครชอบหมูเด้ง อ่ากางเกงผู้ชายนะผม ก็จะประมาณนี้ สำหรับกางเกงนะผมรองเท้านะรองเท้าก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ จะมีคาร์มอนสปีดแล้วก็เท้าเสือ เท้าแตะแล้วก็เท้านักเรียนนะผมเท้าเปล่าก็มีเนาะ ก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับไอดีนี้เนาะ <coughs> นี่นะครับผม ป่าเดี๋ยวเราไปดูชุดผู้หญิงกันต่อนะผมผู้หญิงก็มีนะสักคู่นะครับตัวนี้ก็เป็นสามมังกรคู่นะ นี่หัวจิ้งจอกนะผม เดี๋ยวใส่เป๋าตายสีอันนี้ดีกว่าสีฟ้า <laughs> นี่เอ้ยจะได้สวยเนี่ย นี่ อันนี้เป็นฉากคู่นะผมแล้วก็กากไฟเนาะ อ่ะชุดผู้หญิงนี่คือใส่ได้เยอะมากเนี่ย นี่นะผม ก็ฉากนะผมแล้วก็หัวนี้ หัวนี้ หมวกฟางก็มีนะผม นี่ไงหัวทุกทางสารก็มีนะ หมวกผู้หญิงก็จะประมาณนี้แหละ ซี อาร์ เจ็ด ก็มี แล้วก็อ่าอันนี้อะไรวะหมออะไรไม่รู้ <laughs> โบลิ่งก็มีนะผม โบลิ่งหญิง ก็กากไฟแล้วผมก็กากขาวเหมือนกันนะ ซี อาร์ เจ็ด แล้วก็หมอไอเจ็ด แว่นตานี่ผมไม่รู้ว่าแว่นตาอะไร อ่าแว่นตาผู้หญิงก็ จะประมาณนี้ครับผม ดวงตาก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็เสื้อครับผม โอ้ก็ก่อนเสื้อผมแล้วก็จะมีสามมังกรใช่ไหมแล้วก็เสื้อจิ้งจอกแดง ตัวแพงสุดนะแล้วก็เสื้อบอลเบอร์แปดเสื้อนี้นะครับผมแล้วก็เสื้อปีกนก แล้วเสื้อโครงกระดูกนะผมของผู้หญิงเนาะแล้วก็ตัวนี้เนาะ เสื้อแรงนะผมสามตัวเนาะ เสื้อตู้ต่างสารก็มีนะผมเสื้อกากไฟก็มี เสื้อผู้หญิงก็ถือว่าเยอะนะครับผมไม่กลางนะ <laughs> เนี่ยเสื้อวินก็มีเสื้อวินมอไซค์ ตัวนี้ก็มีนะครับผมสีดำเนาะ ก็มี นี่เห็นไหมสวยๆเลยครับ อ่ะเสื้อผู้หญิงหลักๆก็จะประมาณนั้นนะครับผมเสื้อเบอร์สิบก็ใช้ได้เหมือนกัน เสื้อผู้หญิงสำหรับหลักๆนะครับผม แล้วก็กางเกงครับผมก็จะมีตัวนี้แล้วก็ลายเป็นตัวนี้นะผมแล้วก็ตัวนี้ เกงนกสีฟ้านะผมแล้วก็ กระโปรงไอ้อะไรวะกระโปรง เนี่ยนะผม แล้วก็กางเกงที่เหลือก็จะประมาณนี้นะผมเกมหัวนี้ก็มีเนาะ ประมาณนี้ครับ นี่สำหรับผู้หญิงเนาะ ก็มันจะเน้นไปทางซ้ายนะผมไอดีนี้ผู้หญิงก็สวย นี่นะครับผมแล้วก็รองเท้าของผู้หญิงก็จะประมาณนี้ <coughs> ประมาณนี้นะครับผม นี่ก็หมดแล้วนะ ของสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมก็สวยมากๆ ปืนก็สวยนะปืนอัพทั้งหมดห้ากระบอกนะครับผมสี่ทับสี่ เอ้ยใช่เหรอ สี่สี่ทับสี่ทับสี่สามทับหนึ่งนะครับผมแล้วก็สไนซองมิจิมอลนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปืนทั้งหมดนะครับผมปืนทั้งหมดอ่ายอดรวมนะครับผมสี่ร้อยสี่สิบสามกระบอกนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากทุกคนนะผมฝากกดติดตาม ทางใน อ่า Facebook แล้วก็ ในช่องผมด้วยนะผมก็อยากถึง หนึ่งพัน ซับเร็วๆนะผม ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายนะครับผมเดี๋ยวก็จะมา เอาอีก ไอ ดี หนึ่งมารีวิวเหมือนกันตอนนั้นก็จะมีปืนเจ็ดนะผม เอ เค เจ็ด เนาะโทก้อนเกาะสวรรค์นะแต่คลิปนี้ก็ขอจบ คลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ